ตรงไหนน้อใส่บริเห็นไม้น้ำพี่น้องเลย ว่าใส่แถวนี้เองโอ้ยพี่น้อง โอ้ยดำขู่หมูเลยครับพี่น้อง จะเอ๋เอ้าพี่น้องนายทอง
สวัสดีครับพบกับผมในช่องม่วนอิหลีขี้เกือบแตกมื้อนี้ผมกะพาพี่น้องมาเลาะดักหนูคือเก่าครับ เลาะดักหนู มื้อนี้ผมกะมีห้ำมาอ้อยนะครับ มีลำมาอ้อยนำ ลำแล้วก็ขี้ไต้ นี่ครับขี้ไต้ ผมกะมามื้อนี้กะใส่กับดักวงเดือนเด้อครับมื้อนี้มื้อนี้กะมาครับ พานอองพานบางโพนพานจัดสรรแล้วก็มีพานลัวมานำครับมื้อนี้ ก็แยกย้ายกันไปใส่ครับมื้อนี้ ผมก็มาอีกข้างหนึ่งหมู่พานอองกับพานจัดสรรก็ไปอีกข้างหนึ่งครับ นี่ผมก็มาเลาะสายห้วยสายสะติดห้วยเนเลาะไปเรื่อยๆครับ ก็บ่รู้ว่าสิมีแต่มีผลงานในพี่ๆนาๆได้ชมบ่เด้อครับ ไปครับสิพาลุยครับมื้อนี้ไปครับ
นี่ครับ ผมก็ใส่ไว้แล้วเด้อครับผมสิพามาเบิ่งครับ ผมก็บ่ได้ใส่ให้เบิ่งผมก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนใส่เด้อครับ เพราะผมถ่ายคนเดียวครับ นี่ครับนี่เห็นบ่ครับมันออกมาจากต้นกล้วยครับ นี่ครับอันแรกครับ แบบนี้ครับอันสองครับเห็นบ่ครับ พี่ๆนานาว่าสิมีแต้มบ่ครับคืนนี้ ใหม่ๆเลยครับยังซิ่งๆบ่ทันมีคนใส่เลยครับ นี่ครับหม่องเดียวสามอันครับ ผมก็อัดไว้เต็มที่เลยครับหม่องนี้มันยังนั่งเดินครับ นี่ครับ ผมก็ใส่ไว้สามสี่อันครับตรงนี้เดี๋ยวทั้งครึ่งอันหนึ่ง ไปครับเดี๋ยวไปหาอีกครับหม่องนี้ผมก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนใส่เด้อครับ ผมก็ฝ่าใส่ นี่ครับ ไม้ก็เป็นไม้สะข้างห้วยนี่นี่แหละครับนี่ นี่ ไปครับไปหาใส่อีกครับ
ลำอ่อน ขี้ใต้ หมาน แก้ว ครับเดี๋ยวผมจะใส่ดูอีกสักอัน ไม่รู้ว่าสิงายทองบ่ครับมือแรง นี่ครับตามอ่อนนี่ครับ ก็ขี้ใต้ นี่ครับ ใส่เสร็จแล้ว นะครับสิพามาเบิ้ง ใส่เสร็จกะเอาเฟืองครับ นี่ พกไว้อย่าให้หนูมันระแวงแล้วก็เฮ็ดสัญลักษณ์ไว้ นี่ครับ สูตรไผสูตรมันครับนี่ครับสูตรผมขี้ไต้ห้ามอ่อน แล้วก็นี่ครับ โป๊กเออ เยี่ยม คุณครับตะเวนตกแล้ว เดี๋ยวกะตอนคืนกะสิพามายามเด้อครับแต่กะบ่รู้ว่าสิมีแต้มมีผลงานให้พี่ๆนาๆได้ชมบ่ เจอกันอีกที่ตอนคืนครับเดี๋ยวสิพามายามครับ ไปครับ
อันนี้ก็สิพามายามบ่วงเด้อครับโอ้พามายามบ่วงพะนะ อันนี้ก็สิพามายามกลับเด้อครับกลับที่ผม ใส่ไว้น้ำกระแทหน้ากระแทยาวๆกระแทเดียวตัวที่ผมใส่ให้พี่ให้น้องเบิ่งแหละครับ ก็สิพามายามครับมันหลุนน้ำกันไปยาวๆเลยครับ บ่รู้ว่าสิหมานบ่เด้อครับก็สิพามา ย่างหลุนไปน้ำกัน นี่ครับอันแรกแห่งหมานอุ้ยเบิ่งกล้วยใหม่ๆอีกแล้วครับพี่น้อง ขุดออกมาอีกแล้ว นี่ผมใส่ไว้ตรงนี้ครับ บ่รู้ว่าสิถือบ่ โอ้ยบ่ถือครับพี่น้อง บ่กินครับ เบิ่งครับพี่น้องขุดออกมาใหม่ๆอีกแล้ว ปาด บ่ยอมกินเลยครับขุดออกมาใหม่ๆอีก ตรงไหนอีก นี่ตรงนี้ครับพี่น้องตรงนี้อีก อยู่บ่เนาะถือบ่เนาะโอ้บ่ถือครับพี่น้องนี่ครับ โอ้บ่ได้เอาบ่วงมาใส่ครับพี่น้องมันเป็นทางแบบเส้นเดียวก็แท่เดียวเลยครับ อืม เสียดายครับ เสียดายเสียดาย บ่วงบ่ได้เอามาครับพากันเอาแต่กับเหล็กมา ผมก็สิพายางย่ามลุนไปเรื่อยๆครับ แต่ก็บ่รู้ว่าสิมีแต่มีผลงานบ่เด้อครับเพราะ หนูมันบ่ทันกินห้ำบ่ทันกินอิหยัง หนูยามนี่ เพราะน้ำหน้าน้ำหยังมันก็มีเขามีบักหอยมีน้ำหลายอยู่ครับ ถ้ามันแรงๆมันจังสิกินดีครับ ไปล่ะไปไปได้ล่ะ นี่ครับใส่ไปมุมนี้ครับแต่ที่ผมถ่ายให้เบิ่งเลยครับนี่มุมนี้ มาครับก็สิพายางหลุนไปทำกันนี่แหละครับ สิหงายทองมาเนาะเนาะมันนี้เนาะ จ๊ะเอ๋เอาพี่น้องอยู่ซื้อครับ บ่กินครับพี่น้อง ผมก็ว่ามันเป็นตะถืออยู่นะ หนูมันบ่กินขี้ไตบ่แถวนี้ หนูมันบ่กินขี้ไตบ่พี่น้อง หนูมันก็แล่นใหม่ๆอยู่เลยครับนี่ผมว่า นี่ผมก็ใส่ไว้ตรงนั้นอีกแต่ที่ผมถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง ตรงนี้เลยครับนี่ตรงนี้ จะอีเอ้าพี่น้องง่ายทองครับพี่น้องโอ้โห ง่ายทองพี่น้อง โอ้ยสวยเลยครับเออเดี๋ยวผมจะเอาออกมาให้เบิ้งครับ เฮ้ยว่าแต่สิบถือพี่น้อง งามปะนี่เออ เดี๋ยวเอาออกมาก่อน ไอ้ พี่น้อง โอ้ อาโตดอีกแล้วครับพี่น้องอาโตดไง เอา หมุนอีกข้างนึงมาเลยครับมีเลือดเดี๋ยวสิติดเหลืองนี่ เฮ้ยกระมามเลยครับพี่น้องหมาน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 ครับ เออหมานนะครับพี่น้องเอ้ยครับพี่น้องอาโตด โอ้ ผ่าน ผ่านลวกก็อยู่ทางหุ่นครับบ่รู้ว่าหมานบ่เขาใส่แหวนหนึ่ง เออเดี๋ยวผมขอโต้ใส่ก่อนครับพี่น้องหมาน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  ครับสายนี้ผมก็ใส่ไว้ตรงนี้ ตรงมุมหนุนอันหนึงครับสายนี้ ผมก็เอาปืนมายาบหนูนำครับ มีห้อยคนมาใส่ก่อนแล้วเด้อครับ ตรงนี้นี่ แต่ผมก็บ่รู้ว่ามันสิ ถือบ่ผมก็ ใส่ไว้อันนึง ตรงไหนน้อใส่บ่ได้เห็นไม้นำพี่น้องเลย เราใส่แถวนี้เองโอ้ยพี่น้อง โอ้ยดำขู่หมูเลยครับพี่น้องเห็นบ่ครับเห็นบ่ครับหมานอีกแล้วครับพี่น้องหมานหมานหมานอีกแล้ว ปืดอ่ะโตไงเดี๋ยวผมเอาออกมาให้เบิ่งนะครับ ผมก็เอาออกมาถึงกับดักให้เบิ่งบ่ได้เดี๋ยวสิติดเหลือง เดี๋ยวนี้กดมันหลาย เอ้ยพี่น้อง เออหมานอีกแล้วครับ มันหมานเลย ไงเลยครับพี่น้องการข้อ อืม หมานครับ อาโตดไง โอ้อาหามอุ้งครับพี่น้องอาหามอุ้งหมานแล้วครับ นี่ครับอันนี้ของพาน้อง ไอของพาน้องกับพานบางพูน ได้จักโต
หาตู้
ห้าโต อืม สวยๆอยู่ครับสามโต แล้วก็มินิ ดูกรอบใช่ดูกรอบบ่นี่
ดูกรอบดูกรอบ
สองโต ของผมก็ได้สองครับ กำลังถอนขน ของพานอองก็ได้สองได้ห้าของพานอองได้สาม นี่ครับกำลังมาครับ แต่สิพากันถอนขนไว้ก่อนนะครับนี่ นี่ครับถอนขนใส่ตู้เย็นไว้ใส่น้ำแข็งไว้
มื้อนี้พี่น้องหลาย
อืมมันนี่ คนมาใส่หลายแห่งครับเขาก็ใส่ตอนกลางคืน จักจะว่าจังใดดอก อืมนี่ครับหมองนอน นี่ครับโอ้ปองแงบ
ปองแงบหลับไปแล้ว
อืม ใส่ไปน้ำปลาอย่างค่าสองอันครับสิพามากูครับ
ถือว่าพานลัว พานลัวทางผุนครับ นี่ผมใส่ไปครับ โอ้หมอกหนาแห้งครับพี่น้อง โอ้บ่ถือครับ มันก็มีหูอยู่หูหากินมันบ่วะ บ่ถือเลยครับ โอ้มันก็เป็นตามีอยู่คือบ่ถือว่าพี่น้อง โอ้พี่น้องดำคูมุงโอ้โห พี่น้องอะโตด โอ้ พี่น้องถือแล้วถือแล้วอะไรกับอันแรก โอ้ เดี๋ยวผมเที่ยวออกไม่เบิ้งครับพี่น้อง อู้ยังอุ่นๆอยู่เลยพี่น้อง น่าจะเพิ่งออก เออ น่าจะเพิ่งออกครับพี่น้องเบิ้ง น่าจะเพิ่งออกครับ เออ อาโตนไงอาโตนไงหมานอีกแล้วครับมือเต็มเลยแข่งหมานเลยครับพี่น้อง เบิ้งครับ อาโตนไงเออ น่าจะเพิ่งออกครับเพราะ หนูมันยังเหลวๆอยู่ครับมันบ่แข็งบ่หยังเลยหนูมันนุ่ม เออ อาโตนไงหมานแล้วครับหมานแล้ว อืม ไปครับกุยครับ เบิ่งครับบรรยากาศยามเช้าเด้อครับนี่ อืมไปครับลุยครับลุย บรรยากาศยามเช้าครับเออ หมานบ่เนาะเซียนสุดท้ายแล้วครับ เปิดเบิ่งมันกุ้ยอีกแล้วครับพี่น้อง มันก็เป็นตะแลนออกมาอยู่หรือว่ามัน บ่กินหั่นกินห้ำบ่พี่น้อง เออเบิ่งบ่ถือครับพี่น้อง หนูแบบมันบ่ทันมีคนมาเคยมาใส่ครับมันก็เลยบ่ทันหูเหยื่อบ่ มันก็ยังกินหากใหม่หากยังได้หลายอยู่บ่ เบิ่งพี่น้องนะอือ เบิ่งมันขุดไหม มันอาจจะขุดรายวันเลยครับพี่น้องผมว่า รายวันจากรายวันจากรายชั่วโมงเนาะ เดี๋ยวพายางกูเลยครับ ใส่หนีสีอันสุดท้าย อันนี้ อืมอันนี้ก็บ่ถือครับพี่น้อง
เนี่ยหนูมันแล่นไปได้ของมัน แล้วก็ใส่มุมนั่นแล้วก็ใส่ขางโพ่นตรงนู้นครับเมื่อคืนถืออยู่ขางโพ่นตัวหนึ่ง แต่ตอนเสาร์บ่รู้ว่าสิถือบ่ หนูแบบนี้มันต้องเจอบ่วงว่าพี่น้องมันบ่ทันกินเหยื่อมันต้องเอาบ่วงมาใส่ว่า เบิ่งห้อยขุดหากินกับแม่ไม้อยู่เด้อครับพี่น้องเบิ่งว่า อ้า แสดงว่ามันขุดปั๊บมันสิแล่นไปทางผุนขึ้นพี่น้องเดี๋ยวมันไปถือน้ำมุม มันไปถือกับผมน้ำมุมครับพี่น้อง บอกหาหาเด้อครับเพื่อหมาน ง่ายท้องบ่ ลุ้นครับลุ้นครับ โอ้เห็นกลับอยู่คือเก่า เดี๋ยวรอบหน้าที่มาแก้แค้นเดี๋ยวไม่ปะนี่ เดี๋ยวมาแก้แค้นรอบหน้า อืมพระอาทิตย์ก็เริ่มขึ้นแล้วครับ อันสุดท้าย เมื่อคืนก็ถืออยู่ตรงนี้เลยครับนี่ อันสุดท้าย ว่าไง จ๊ะเอ๋อืมบ่ถือครับพี่น้องหมดแล้ว อันนี้บ่ถือเลย อ่ามื้อนี้บ่ค่อยหมานเลยพี่น้องแต่ก็พอได้ขัวอยู่ นี่ครับหมดแล้วครับใส่มื้อนี้สี่อัน นี่ก็บ่ค่อยหมานเลยครับมื้อนี้ ตอนเช้า ของผมก็ได้แต้มหนึ่งครับ แล้วก็แต้มน้อยอีกตัวหนึ่ง ได้ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง นะครับสีสรุปผลงานให้เบิ่งอีกที่หนึ่งครับรอพานอองกับพานเจ้าสัน ไปกูกันคนละหม่องครับใส่กันคนละหม่อง ได้สรุปผลงานให้เบิ่งอีกที่หนึ่งนะครับ ไปครับ อันนี้รอบย่ำเสาเด้อครับของพานออง
ยังขึ้นเนี่ยตัวนึงยังเก่า
เออ นี่ครับได้มาคืนแล้วครับว่าแต่สิบ่ได้พานอองหมานครับ
อย่างเดียวอ่ะ
อันนี้ก็ของผม
ปลาตัวใหญ่
ผมได้ต้นใหญ่ต้นหนึ่งยามเสาแล้วก็ต้นน้อยอันนี้ของพานออง ไอของพานเจ้าสัน
นากระเต้งครับนากระเต้ง
ของพานเจ้าสัน
ได้หา
ได้หาโต้
อีกตัวนึงไม่ยาม
ตัวหนึ่งน้ำยามของพันเจ้าสันครับ นี่ครับ
นี่น้ำ
นี่ก็ ของพันอองก็ของผม
ไม่น้ำดิ
โห
ไม่ต้องขวดกัน
ได้ตัวใหญ่ๆอยู่ครับ มีแต่งามๆเลย นี่แหละครับ ผลงานยามเช้าครับ แล้วก็น้ำถังน้ำแข็งอีกหาโต้ครับมื้อคืนบ่ค่อยหมาน มาหมานยามเช้า
น้ำมอแหละน้ำมอเรา
นี่ครับ
เห็นถุงไหมปองมัน
นะครับ เก็บของกลับบ้านก่อนครับ
นั่นนั่นน่ะถุงตรงข้างนั่นน่ะถุง